เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นดราม่าเมื่อธัญญ่าอาสยาม นักร้องลูกทุ่งสาวอีสานมหัศจรรย์ลูกหลานเมืองร้อยเอ็ดนั้นก็ได้โพสต์ขอโทษผู้ใหญ่ที่นับถือ หลังแม่ทักไปยืมเงินหลายคนและนี่คือการโพสต์ครั้งที่สองของเธอ และล่าสุดธัญญ่าอาสยาม นั้นก็ยอมอายปวดใจทำลายชื่อเสียงตัวเอง หลังโพสต์แฉแม่ทักยืมเงินคนอื่น โดยเธอนั้นได้เปิดใจครั้งแรกว่า คือจริงๆ มันเป็นครั้งที่สองในสิ่งที่หนูโพสต์ ทุกคนก็อาจจะมองกันสองทางเหมือนเดิมนะคะ ก็มองว่ามันไม่ดี กับบางคนก็มองอีกทางหนึ่งในทางการแก้ปัญหา หนูอยากจะบอกว่าในสิ่งที่หนูโพสต์ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ปัญหารอบแรกกับรอบสองคุณแม่พยายามปรับตัวได้ดีขึ้นไหม คุณแม่ไม่ได้ทำซ้ำมาเป็นปีแล้วค่ะหลังจากรอบนั้นที่หนูโพสต์ซึ่งหนูก็ถือว่าคุณแม่ทำได้แล้ว และคิดว่าครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ แต่หนูเลือกที่จะทำแบบนั้นไปแล้ว ต้องการแก้ปัญหาตรงนั้นถามว่าหนูอายไหม หนูอายตั้งแต่แม่เราไปยืมเงินคนอื่น เราก็อายแล้วและการที่เรามาโพสต์แบบนี้ เราเลือกอายครั้งเดียวเลยดีกว่าไม่ใช่แค่คุณแม่อายค่ะ เราก็อายเหมือนกัน เราเลือกอายทีเดียวและให้จบปัญหาในครอบครัวของเราในครั้งเดียวเลย เราเลือกรับผิดชอบและเริ่มต้นใหม่ ใครจะซ้ำเติมหรืออะไรก็ไม่เป็นไร แต่ในวันหนึ่งเราเชื่อว่าครอบครัวเรามันจะดีขึ้นแน่นอน และช่วงหนึ่งเธอนั้นก็ได้ถูกถามว่าปัญหาของคุณแม่เกี่ยวกับการพนันด้วยหรือเปล่า เงินถึงไม่พอใช้ เธอจึงกล่าวว่าจริงๆปัญหาตรงนี้ถึงหนูไม่พูดแต่ทุกคนก็ดูออกว่ามันคือเรื่องอะไร หนูก็เลยบอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องนี้เขารู้ดีว่ามันอาจจะยากในการที่จะหยุดมันได้ หนูอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่ค่ะไม่อยากซ้ำเติมอะไรเขาเพราะตัวเขาเองก็เสียใจมากๆกับครั้งนี้และแม่ก็ต้องรักษาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเลย รวมถึงตัวหนูเหมือนเป็นกันทั้งสองคน ก็ต้องเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกัน ครั้งนี้คิดว่าคุณแม่ได้รับบทเรียนหรือยังหนูว่าดีขึ้นค่ะ เพราะทั้งเขาไปหาหมอตัวหนูเองก็ได้ฟังนักจิตวิทยาพูดหนูก็รู้สึกว่าน่าจะดีขึ้น และไม่ว่าจะเป็นใครถ้าเจอปัญหาแบบนี้ หนูก็อยากบอกทุกคนว่าทุกคนควรได้รับโอกาสค่ะ